สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมอาจารย์หริรักษ์ โล่ห์พัฒนานนท์ครับมาเป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเดิมครับ รายการกฎหมายน่ารู้นะครับจัดทำโดย คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นะครับออกอากาศทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์นะครับเวลาประมาณบ่ายโมงครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับท่านผู้ฟังผมจะพูดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ชื่อทางการก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปี 2562 ครับท่านผู้ฟัง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ พูดในภาพกว้างๆไปแล้วนะครับผม ครั้งที่เราพูดไปนะครับท่านผู้ฟังว่า ข้อมูลส่วนบุคคลเป็น สิทธิส่วนบุคคลของ ประชาชนนะฮะคนอย่างเราๆนะฮะที่ได้รับ การคุ้มครองตามกฎหมาย นะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ ข้อมูลข่าวสารนั้นล้ำหน้าไปมากนะฮะแล้วมันก็มีผลกระทบมาถึงสิทธิส่วนตัวของเราโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นข้อมูลของเราดังนั้นวัตถุประสงค์ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของ เราของไทยนะครับก็คือเราต้องการกฎหมายต้องการที่จะคุ้มครองข้อมูล ส่วนบุคคลให้มีประสิทธิภาพนะครับ โดยวิธีการกำหนด ภาระหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้อง นะฮะในการจัดเก็บรวบรวมดูแลข้อมูลส่วนบุคคล และกำหนดมาตรการ เมื่อเกิดการกระทำละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็ต้องกฎหมายก็จะกำหนดความรับผิดชอบที่เหมาะสม และอีกประการหนึ่งนะครับกฎหมายฉบับนี้จะมีมาตรการเยียวยาการชดใช้ค่าเสียหายนะฮะถ้ามีการละเมิดสิทธิ์ในข้อมูลส่วนบุคคล นะครับเป็น บทกฎหมายเฉพาะในเรื่องนี้อย่างชัดเจน นะครับ แล้ว กฎหมายฉบับนี้จะช่วยส่งเสริมในการใช้ข้อมูลและการพัฒนานวัตกรรมอย่างมั่นคงและปลอดภัยนั่นเองครับท่านผู้ฟัง ในการ รักษาสิทธิ์ของ ข้อมูลส่วนบุคคล นะครับเรามาย้อนกันนิดนึงครับข้อมูลส่วนบุคคลมีอะไรบ้างนะฮะภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า personal data ครับท่านผู้ฟัง มันก็คือข้อมูลเกี่ยวกับคน ที่ทำให้ระบุตัวได้ว่า ข้อมูลเนี่ยมันหมายถึงใคร ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม เช่นที่สำคัญเลยนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะชื่อนามสกุลเห็นไหมฮะที่อยู่ภูมิลำเนา เบอร์โทรศัพท์อีเมล ข้อมูลทางการเงิน ตัวเลขในสมุดบัญชีธนาคาร นะครับความเป็นเจ้าของหลักทรัพย์ นะฮะ หรือตราสารหนี้ตราสารการเงินอะไรทั้งหลายแหละนะครับ รวมไปถึง เชื้อชาติศาสนา ความเชื่อพฤติกรรมทางเพศ ประวัติอาชญากรรม และที่สำคัญมากอีกอันก็คือครับ ข้อมูลสุขภาพครับท่านผู้ฟัง ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ฟัง ข้อมูลส่วนบุคคลที่ถือว่าไม่เป็นข้อมูลที่รับการคุ้มครองนะฮะตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ ก็จะมี2อย่างด้วยกันก็คือข้อมูลนิติบุคคลนะฮะ ข้อมูลนิติบุคคลครับ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของบริษัทห้างร้าน นะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือเป็นนิติบุคคล ที่เป็นหน่วยงานรัฐก็ได้ กระทรวงกรม นะฮะองค์การมหาชนรัฐวิสาหกิจ ข้อมูลพวกนี้ไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคลที่จะได้รับการคุ้มครองนะครับแล้วจริงๆแล้วข้อมูล ที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของนิติบุคคลพวกนี้เป็นข้อมูลที่ควรต้องเปิดเผยด้วยนะครับท่านผู้ฟัง นะข้อมูลอีกส่วนนึงคือข้อมูลคนตายครับไม่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเพราะคนตายเนี่ยอย่างนี้นะครับผมเข้าใจอย่างนี้นะว่าข้อมูลคนคือคนตายเนี่ย ไม่มีสภาพบุคคลอีกแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลของผู้ตายอาจจะได้รับความคุ้มครองในแง่ของเป็นข้อมูลของ ลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายหรือคนในครอบครัวที่ไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลของคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับท่านผู้ฟัง แล้วนอกจากนั้นนะครับกฎหมายฉบับนี้นะฮะ ที่บอกว่าควบคุมการ รวบรวมข้อมูลการใช้ข้อมูลหรือการเปิดเผยข้อมูล มันมีข้อยกเว้นต่อมาว่าไม่ใช้ในกรณีใดบ้างถ้าเป็นเรื่องหนึ่งครับกฎหมายบอกว่าการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยหรือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเอง หรือเพื่อกิจกรรมภายในครอบครัวบุคคลนั้นนะครับอันนี้นะครับไม่อยู่ภายใต้กฎหมาย นะครับ ผมจะขออ่านตัวบทสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ฟัง กฎหมายว่าการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเพื่อกิจกรรมของเราเองต้องเป็นของครอบครัวเราเองนะครับไม่ใช่เป็นครอบครัวชาวบ้านนะครับ 2ครับการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวกับความมั่นคงครับความมั่นคงความสงบเรียบร้อย การรักษาความปลอดภัยของประชาชนนะครับความมั่นคงเกี่ยวกับการเงินการคลังของรัฐ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะฮะอันนี้จำเป็นครับต้องไปท่านต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลก็ต้องทำได้นะครับเพราะเป็นความจำเป็นนะครับ ในทางกฎหมายและความมั่นคงของประเทศนะฮะ หรือการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อกิจการสื่อสารมวลชนนะฮะ พวกสื่อทั้งหลายนะครับนักข่าวนะครับ สื่อสิ่งพิมพ์สื่อทางออนไลน์ นะฮะงานศิลปการเก็บรวบรวมเพื่อกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปะงานวรรณกรรมแต่ต้องเป็นไปตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพ พูดง่ายก็คือออกข่าวได้ครับเอาภาพคนภาพอะไรออกข่าวได้แต่ต้องอยู่ภายใต้จรรยาบรรณจริยธรรมการประกอบวิชาชีพสื่อสารมวลชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้น ประการต่อมาคือการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรผู้ที่สภารัฐสภาฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ในการทำหน้าที่นะครับของเขาอาจจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูล ของผู้อื่น หรือเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อการอภิปรายแต่นั้นเป็นหน้าที่โดยตรงของทางรัฐสภาอยู่แล้วนะครับก็จำเป็นจะต้องยกเว้นไว้ ประการต่อมาครับเมื่อกี้เป็นรัฐสภาครับ สถาบันหลักต่อมาคือสถาบันศาลครับการดำเนินคดีต่อของศาลนะครับ รวมทั้งกระบวนการยุติธรรมของเจ้าหน้าที่นะครับที่จำเป็นจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับการนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลนะแน่นอนมันเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้นครับอันนี้เป็นอำนาจของ สถาบันตุลาการครับกฎหมายฉบับนี้ไม่บังคับใช้นะฮะแล้วก็สุดท้ายครับ การดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิตนะ และสมาชิกตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิตนั่นเองนะครับ ที่ต่อมาสัปดาห์ที่แล้วพูดถึงว่าข้อมูลส่วนบุคคลอะไรเมื่อกี้พูดไปแล้วใช่ไหมครับ นะฮะมันยังมีข้อมูลส่วนบุคคลอีกประเภทหนึ่งนะครับที่มีความละเอียดอ่อนมากที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการเก็บรวบรวมข้อมูลสูงกว่าปกตินะครับ นั่นก็คือ ข้อมูลพวกข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความละเอียดอ่อนนะฮะ กฎหมายใช้คำว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวครับหรือ sensitive personal data นั่นเอง นะฮะเช่นความคิดเห็นทางการเมืองครับความเชื่อในลัทธิ ความเชื่อในศาสนาปรัชญา พฤติกรรมทางเพศประวัติอาชญากรรม นะครับข้อมูลสุขภาพนะครับ นะฮะข้อมูลพวกนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ อยู่ที่หมอฮะ ต้องเก็บให้ดีครับ การใช้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงครับมากกว่าปกติ ข้อมูลเกี่ยวกับ สหภาพแรงงานข้อมูลพันธุกรรมข้อมูลชีวภาพนะพวกนี้กฎหมายจะให้ความคุ้มครองที่เข้มงวดมากนะครับเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ ทีนี้ใครเป็นใครครับในกฎหมายฉบับนี้ข้อแรก เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็คือประชาชนคนเราเราทุกคนนะฮะท่านผู้ฟังถ้าเป็นหน่วยงานนะฮะก็มักจะหมายถึงพวกลูกค้าพนักงานนะครับ พวกที่2ก็คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Controller อันนี้ผู้ควบคุมคือคนที่เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับได้แก่พวกหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนองค์กรสถาบัน นะครับที่ต้องมีการรวบรวมข้อมูลของประชาชนของ บุคลากรในองค์กรนะครับ นะพวกนี้เป็นผู้ควบคุมครับ ต่อมาก็คือผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลก็คือผู้ที่ทำตามคำสั่งโดยหลักมักจะเป็นเอาซอร์สที่รับจ้างนะครับแต่จะไม่รวมมันไม่ใช่พนักงานนะฮะหรือเป็นบุคลากรของหน่วยงานและสุดท้ายครับ เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจนะครับบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ในระดับหนึ่งเลยก็คือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า Data Protection Officer หรือ DPO พวกนี้จะได้รับการมอบหมายหรือมีหน้าที่หรือมีอำนาจนะครับในการให้คำแนะนำแล้วเข้าไปตรวจสอบ ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเข้าไปตรวจสอบพวกนี้ได้ครับว่าได้ปฏิบัติการไปเป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่าในเรื่องการเก็บรวบรวม การเก็บและรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทำได้ หลักๆนะฮะหลักกฎหมายมันมีว่า1ทำได้ต้องเก็บเท่าที่จำเป็นแล้วเก็บไปเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่ไม่ผิดกฎหมายเช่นข้อมูลของพนักงานใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเขาที่บริษัทต้องเก็บไว้ แล้วการเก็บต้องแจ้งวัตถุประสงค์ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบด้วย ว่าเก็บไปทำอะไรเพื่อให้เขาได้รับรู้และแสดงความยินยอมได้อย่างเสรี ไอ้หลักการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในส่วนแรกที่เป็นการรวบรวมการใช้หลักนะมันอยู่ในมาตรา 19 นะเขาบอกว่า ผู้ควบคุมข้อมูลนะครับจะเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ของเรา ไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้ความยินยอมไว้ก่อนหรือขณะนั้นนะครับ งั้นแปลว่าถ้าไปเก็บก่อนหรือไปเปิดเผยก่อนแล้วมาขอความยินยอมเราในภายหลังอันนี้ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นเรื่องการขอความยินยอมจึงเป็นเรื่องสำคัญมากส่วนวิธีการครับการขอความยินยอมกฎหมายบอกว่าคุณต้องทำโดยชัดแจ้งต้องแจ้งเลยเป็นเอกสารไปเลยต้องทำเป็นหนังสือ หรืออย่างน้อยก็ต้องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์การขอความยินยอมโดยวาจาไม่อาจทำได้นะครับ แล้วก็อย่างที่พูดไปนะฮะผู้ควบคุมข้อมูลจะต้องแจ้งวัตถุประสงค์ ในการเก็บไปทำอะไร สมมุติว่าถ้าเป็นนักวิชาการจะเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อการงานวิจัยก็ต้องแจ้งว่าเอาไปทำอะไรไปทำงานวิจัยอะไร นะครับแล้วก็ต้องขอความยินยอมเขาด้วย แล้วการขอความยินยอมนะฮะต้องเป็นการสื่อความที่ชัดเจนนะครับข้อความที่ขอความยินยอมเนี่ยเจ้าของข้อมูลเขาต้องเข้าใจง่ายต้องไม่เน้นต้องไม่ทำแบบแอบทำหรือหลอกลวงหรือทำให้เข้าใจผิดเพื่อให้เปิดเผยข้อมูลนะครับ แล้วสำคัญนะฮะความเป็นอิสระของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในการให้ความยินยอมนะครับเขามีอิสระที่จะให้แค่ไหนก็ได้ หรือจะถอนความยินยอมเมื่อไหร่ก็ได้ครับท่านผู้ฟัง การขอความยินยอมทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับถ้าไม่ปฏิบัติตามหลักการกฎหมายที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับจะไม่มีผลผูกพันเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล และ จะทำให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถมีอำนาจหรือ จะทำการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลได้ถ้าวิธีการผิดไม่ได้เลยนะครับเรื่องการขอความยินยอมจึงมีความสำคัญมากจริงๆ ทีนี้ในกรณีผู้เยาว์ครับผู้เยาว์ซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะคือผู้เยาว์จะบรรลุนิติภาวะก็มี2อย่างคืออายุ20ปีบริบูรณ์หรือ ถ้าต่ำกว่า20ก็จะบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสนะครับ กรณีถ้าเป็นผู้เยาว์นะครับ จริงๆผู้เยาว์สามารถให้ความยินยอมได้ถ้าเป็นเรื่องที่กฎหมายอนุญาตให้ผู้เยาว์สามารถทำได้ด้วยตนเองนะฮะ สมแก่ฐานานุรูปนะครับแต่โดยปกตินะฮะการจะทำการขอความยินยอมของผู้เยาว์เนี่ย ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ใช้อำนาจปกครอง ผู้กระทำการแทนผู้เยาว์ด้วยอ่ะพูดง่ายๆครับคือ ผู้ปกครองพ่อแม่ นะฮะ ต้องได้รับความยินยอมก่อนจากพ่อแม่ก่อนคุณถึงจะ แล้วได้รับความยินยอมจากเด็กแล้วคุณถึงจะไปเก็บรวบรวมข้อมูลจากเด็กได้นะครับ แล้วถ้ากรณีผู้เยาว์หรือเด็กอายุไม่เกิน10ปีครับ ในการขอความยินยอม นั้นให้ขอความยินยอมจากผู้ใช้อำนาจปกครองที่มีอำนาจกระทำการแทนผู้เยาว์เลยนะฮะ คือไม่ต้องไปคุยกับเด็กแล้วนะครับคุณต้องมาขอความยินยอมโดยวิธีการเปิดเผยโปร่งใสตรงไปตรงมาจากผู้ปกครองหรือบิดามารดาของผู้เยาว์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญประการแรกและผมว่าเป็นหลักการที่เป็นหัวใจของการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเลยครับท่านผู้ฟัง ทีนี้อย่างที่พูดไว้ในต้นนะฮะว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนสูงนะครับอันนี้อยู่ในมาตรา 26 นะฮะ เขียนไว้เลยครับว่า ถ้าคุณจะเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ความเห็นทางการเมืองพวกนี้ พฤติกรรมทางเพศประวัติอาชญากรรมนะครับข้อมูลสุขภาพ ข้อมูลที่มีผลกระทบกับตัวเจ้าของข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อนอย่างทำนองเดียวกันอย่างนี้นะฮะ จะต้องได้รับความยินยอมอย่างชัดแจ้งจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ผมตีความยินยอมได้รับความยินยอมชัดแจ้งแปลว่าก็ต้องคือ1ตัวเจ้าของข้อมูลต้องรับทราบวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ข้อ2นะฮะต้องมีตัวเจ้าของข้อมูลต้องแสดงออกต้องแสดงเจตนานะครับ ออกมาชัดเจนรับทราบเช่นเซ็นรับทราบหรือมีข้อหรือเขียนว่ายินยอมให้ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละจึงจะเรียกว่าได้รับความยินยอมอย่างชัดแจ้งนะครับ ไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความละเอียดอ่อนตรงนี้นะครับ อาจจะเก็บได้โดยไม่ได้รับความยินยอมนะฮะต้องเป็นกรณียกเว้นที่สำคัญก็คือกรณีแรกก็คือ จำเป็นต้องเก็บข้อมูลเพื่อป้องกันหรือระงับอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือสุขภาพนะครับ ซึ่งถ้าหากเจ้าของข้อมูลไม่สามารถให้ความยินยอมได้เช่นอยู่ในภาวะโคม่า อะไรเหล่านี้ นะครับจำเป็นต้องรักษาโดยด่วนนะฮะจะไปรอความขอความยินยอมก็อาจจะเสียชีวิตก่อนนั่นเอง หรือเป็นการดำเนินกิจกรรมโดยชอบด้วยกฎหมาย นะฮะของพวกมูลนิธิสมาคมองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรที่มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการเมืองศาสนาปรัชญาหรือพวกสหภาพแรงงานอันนี้ก็เป็นกรณียกเว้นสำหรับหน่วยงานพวกนี้ กรณีที่3นะครับถ้าเป็นการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะด้วยความยินยอมพร้อมใจอย่างชัดแจ้งของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้ก็เป็นหลักทั่วไปอยู่แล้วนะครับ นะอันนี้ก็สามารถทำได้อยู่แล้ว กรณีถัดมาก็คือ เก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นส่วนรายละเอียดที่เป็นมีความละเอียดอ่อนตรงนี้ได้นะฮะถ้าเป็นการจำเป็นเพื่อก่อตั้งสิทธิตามกฎหมาย นะฮะการปฏิบัติตามหรือการใช้สิทธิตามกฎหมายหรือการยกขึ้นต่อสู้สิทธิเรียกร้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือในกรณีถ้าเราจะไปหมายความว่าหน่วยงานองค์กรจะไปทำอะไรเพื่อให้เจ้าของข้อมูลเขาได้สิทธิ์เขาได้ประโยชน์ทางเดียว ไม่ได้รับความกระทบกระเทือนอะไรเลยอันนี้ทำได้ครับถือเข้าข้อยกเว้นอันนี้เหมือนกัน นะฮะ โดยกรณีต่อมาถ้าเป็นความจำเป็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันโรคระบาดนะฮะ กฎหมายใช้คำว่าเวชศาสตร์ป้องกันหรืออาชีวเวชศาสตร์นะครับ เพื่อประโยชน์สาธารณะด้านสาธารณสุข ควบคุมมาตรฐานผลิตภัณฑ์ของยา หรือเครื่องมือแพทย์ การคุ้มครองแรงงานประกันสังคม สวัสดิการการรักษาพยาบาลของผู้มีสิทธิตามกฎหมาย การศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หรือสาธารณประโยชน์ที่สำคัญนะครับ อันนี้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นความละเอียดตรงนี้สามารถทำได้นะครับ หลักการของความยินยอมและการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล โดยทั่วๆไปก็จะเป็นอย่างที่ผมอธิบายมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองพยายามหาตัวอย่างที่มันน่าสนใจจริงๆนะเอามาพูดคุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับท่านผู้ฟังเรื่องนี้เราจะพูดคุยกันต่อกันอีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการ ใช้ข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็เกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลครับ นะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ครับก็คิดว่าคงจะเพียงพอด้วยเวลาเพียงเท่านี้หากท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ สนใจที่จะขอรับคำปรึกษากฎหมายนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถติดต่อทางคณะนิติศาสตร์ได้ นะครับ หรือติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ หรือผ่านทางคณะนิติศาสตร์นะครับก็ยินดีครับที่จะให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในการ ให้คำแนะนำหรือปรึกษาปัญหาทางกฎหมาย ในกรณีที่ถ้าเป็นเรื่องเฉพาะและต้องการ ผู้ที่มีทักษะหรือความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องจริงอันนั้นก็จะแนะนำต่อไปให้ได้นะครับท่านผู้ฟัง ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมอาจารย์หริรักษ์ โล่ห์พัฒนานนท์นะครับ จากคณะนิติศาสตร์ขอลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ